สวัสดีครับ ผมนายพัฒพงษ์ ชัยสิทธิ์ นักศึกษาปริญญาโท สาขาบริหารการศึกษาครับ วันนี้ในโอกาสนี้ได้รับเกียรตินะครับจากท่านผู้อำนวยการอดุลย์ เถาวัลย์นะครับ ผู้อำนวยการโรงเรียน บ้านหยวกนะครับ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 4 นะครับ ท่านก็จะได้มาให้สัมภาษณ์นะครับ แนวทางการบริหารการศึกษานะครับ สู่ความเป็นเลิศ นะครับ ขออนุญาตเรียนถามนะครับ ท่านผู้อำนวยการนะครับ คำถามแรกนะครับ ตลอดระยะเวลาที่ ท่านได้เป็นผู้บริหารนะครับ ท่านมีผลงานที่ภาคภูมิใจอะไรบ้างครับ
ครับก็ขอบคุณนะครับคุณครู พัฒพงษ์ ชัยสิทธิ์นะครับ ที่ให้เกียรติ ครับคือตลอดระยะเวลาที่ผมเป็นผู้บริหารมา 19 ปีนะครับก็ได้รับรางวัล มาพอสมควรนะครับ แต่ที่จะนำเรียนในวันนี้ก็คร่าวๆนะครับ ก็คือ ในปี 2566 นะครับ ก็ได้รับรางวัล 2 รางวัลนะครับ ก็คือรางวัลแรกก็คือรางวัลผู้บริหารดีเด่น ของอำเภอน้ำโสมนะครับ อีกรางวัลหนึ่งก็คือรางวัล ของโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพ ระดับเพชรนะครับในปีเดียวกันนะครับ อีกรางวัลหนึ่งก็คือ รางวัล ผู้ดีไม่มีอบายมุขนะของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 4ครับผม
ก็ถือว่าเป็นผู้บริหารที่มีรางวัลการันตีมากมายนะครับ แล้วนะครับท่านผู้อำนวยการนะครับมีวิธีการปฏิบัติตนอย่างไรครับ เพื่อที่จะ เป็นผู้บริหารมืออาชีพครับ
ครับ ก็ที่ผ่านมานะครับก็ได้ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างแก่คณะครูนักเรียน ผู้ปกครองตลอดจนชุมชนนะครับ ว่าเราปฏิบัติหน้าที่ของตนของคนของงานนะครับ ให้เป็นที่ยอมรับของบุคลากรตลอดจนชุมชนนะครับ ก็ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตโปร่งใส สามารถตรวจสอบได้ ก็โดยให้ชุมชนนี้มีส่วนร่วมนะครับ ในการพัฒนานะส่งเสริมให้คณะครูนะครับได้ พัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องนะครับ เพื่อพัฒนาตัวเองไปสู่นักเรียน ให้เป็นคนดีของสังคมต่อไปนะครับ
อันนี้ก็เป็นแบบอย่างนะครับของการเป็นผู้บริหารมืออาชีพนะครับ แล้วในรูปแบบนะครับของการบริหารนะครับท่านผู้อำนวยการได้ ใช้กระบวนการใดครับในการที่จะบริหารสถานศึกษาจนประสบความสำเร็จและเป็นที่ยอมรับครับ
ครับที่ผ่านมาก็ เราใช้หลายรูปแบบแล้วแต่สถานการณ์นะครับ แต่ที่ยึดมั่นในการปฏิบัติที่ผ่านมาก็มีระบบการบริหารโรงเรียนที่โรงเรียนใช้โรงเรียนเป็นฐานนะครับก็คือ SBM นะครับ เป็นการกระจายอำนาจการศึกษานะครับไปให้บุคลากรในสถานศึกษาที่รับผิดชอบทั้งงานทั้ง4ฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นงานวิชาการก็ดีงานบริหารงานบุคคลก็ดีการบริหารการเงินสินทรัพย์ แล้วก็การบริหารทั่วไปนะครับ ก็โดยเรามอบหมายให้โดยคำนึงถึงความรู้ความสามารถ ของบุคลากรนะที่เราจะมอบหมายให้เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับองค์กรแล้วก็กับนักเรียนครับผม
ครับตรงนี้ก็เป็นรูปแบบการบริหารนะครับแบบการกระจายอำนาจนะครับของท่านผู้อำนวยการนะครับ สุดท้ายนะครับก็ จะขอให้ท่านผู้อำนวยการนะครับฝาก ข้อคิดแง่คิดดีๆนะครับ ถึงผู้บริหารสถานศึกษารุ่นใหม่นะครับที่กำลังจะก้าวมาเป็นผู้บริหารสถานศึกษาต่อไปครับ
ครับก็ ขออนุญาตนะครับ ก็อาจจะมีหลายๆแนวคิดที่หลากหลายนะครับ คือสำหรับผมแล้ว อยากจะฝากรุ่นน้องว่าในการเป็นผู้บริหารนะครับ หากเรามีความมุ่งมั่นนะตั้งใจนะที่จะพัฒนาตนเองพัฒนาหน่วยงานพัฒนาองค์กร แล้วก็เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับนักเรียน ผมว่ามันขึ้นอยู่กับตัวเราครับ เพียงเรามีจิตสำนึกให้ มั่นคงว่าเราทำยังไงองค์กรของเราการศึกษาของไทยถึงจะพัฒนาเพื่อเด็กไทยของเรานะครับ อันนี้เป็นจิตสำนึกก็ฝากว่าการที่เป็นผู้บริหารนั้นมันยากนะครับ แต่การที่จะเป็นผู้บริหารที่ดีนั้นยากกว่า อันนี้คือฝากพวกน้องครับ ขอบคุณมากครับผม ขอบคุณครับ
นี่ก็เป็น แนวทางการบริหารการศึกษาสู่ความเป็นเลิศนะครับของท่านผู้อำนวยการอดุลย์ เถาวัลย์นะครับผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหยวดครับ